สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตภาพรวมของพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผมนะครับ จะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันในคลิปเลยครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนของผมเองนะครับ กับในช่วงที่ตลาดไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ไม่ค่อยสวยเลยนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนณตอนนี้ถ้ากำลัง DCA อยู่นะพอร์ตก็น่าจะยังเป็นสีแดงเนาะหรือว่าถ้าใครที่บวกอาจจะไม่ได้บวกมากนะครับ อย่างผมเองก็พอร์ตโดยภาพรวมก็ยังคงติดลบอยู่ แต่ก็ยังได้ผลดีจากในส่วนของปันผลที่ได้รับเข้ามานะครับในแต่ละรอบ ซึ่งมาเอามาหักลบกับในส่วนของส่วนต่างราคาที่ติดลบแล้ว ก็ตอนนี้ก็ยังคงมีกำไรอยู่นั่นเองนะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่กำไรที่เยอะมากนะครับ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยในช่วงที่ตลาดกลับมาเป็นขาขึ้นเนี่ยพอร์ตของผมมันจะบวกขึ้นมาขนาดไหนนะครับ ก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงอ่ะอย่างไรก็ดีเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพรวมของตลาดหุ้นภาพรวมนะครับณตอนนี้เป็นยังไง โดยสำหรับภาพรวมของดัชนีเซ็ตอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาหรือเมื่อวานนี้เองดัชนีเซ็ตนะครับก็ปิดอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่จุดสองหก จุด ภาพรวมตอนนี้ก็คือดัชนีเซ็ตก็ยังคงเป็นขาลงนะครับในมุมมองของกราฟรายวัน แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของกราฟรายสัปดาห์ แล้วก็กราฟรายเดือนด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนของกราฟรายวันเนี่ยถ้าใครที่เป็นสายเก็งกำไรก็อาจจะค่อนข้างเก็งกำไรได้ยากอยู่พอสมควรเนาะเพราะว่าการเก็งกำไรในช่วงตลาดหุ้นเป็นขาลงเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนั่นเองนะครับสำหรับดัชนีเซ็ตนะครับในมุมมองของกราฟรายวันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีแนวต้านตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน ที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยดัชนีเซ็ตก็ขึ้นไปเหมือนจะไปทดสอบตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน แต่ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปยืนเหนือได้นะครับพอไม่สามารถที่จะขึ้นไปยืนเหนือได้เนี่ยก็มีแรงขายออกมานะพอมีแรงขายออกมาดัชนีเซ็ตก็มีการย่อลงมานะครับจนหลุดตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะครับซึ่งถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญนะในช่วงก่อนหน้านี้พอมันหลุดดัชนีเซ็ตมันก็มีแรงเทขายออกมาแบบเหมือนมี panic ออกมาเลยนั่นเอง แต่เมื่อเรามาดูในส่วนของภาพในส่วนของ อาร์ เอส ไอ นะครับเราก็จะเห็นว่าเส้น อาร์ เอส ไอ ณตอนนี้นะครับในกราฟรายวันเนี่ยก็ลงมาอยู่ในโซน oversold แล้วนะครับแต่ยังถือว่ายังลงมาไม่ลึกมากนะครับก็มองว่าอาจจะมีแรงขายออกมาได้บ้างนะแต่คิดว่าจุดตรงบริเวณนี้ก็ดูมีความน่าสนใจแล้วถ้ามองในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับในกราฟรายวัน สำหรับในรอบนี้นะครับ ในส่วนของปัจจัยในประเทศเนี่ย ตอนแรกเราก็มองในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการจัดตั้งสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ตลาดหุ้นน่าจะตอบรับในด้านที่เป็นบวกนะครับ แต่สุดท้ายคือพอจัดตั้งเรียบร้อยแล้ว เริ่มมีการประชุมสภาอะไรพวกนี้มันก็ ดูเหมือนไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับ แล้วก็เลยจะเห็นภาพของนักลงทุนที่เทขายออกมา แต่ชิงเซ็ตก็เลยไม่สามารถที่จะขึ้นไปยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันได้นะครับ สำหรับในส่วนของปัจจัยภายนอกประเทศนะครับ ก็จะมีเรื่องของสงครามการค้าเนาะระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับ ที่ตอนนี้ก็ลองไปติดตามดูแล้วกันเนาะมันก็มีข่าวออกมาหลายๆอย่างนะครับ การ sanction การอะไรกันก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็ในส่วนของรัสเซียกับยูเครนที่คือมันเหมือนจะเงียบนะ แต่มันก็ไม่ได้เงียบนะครับ คือล่าสุดเนี่ยเหมือนจะเห็นว่ารัสเซียเนี่ยเดินทางมา มาที่ประเทศเกาหลีเหนือนะครับ ไม่รู้ว่ามาอะไร ก็ต้องไปติดตามกันอีกทีนึง มันก็เหมือนเป็นเรื่องที่แบบเราก็ต้องติดตาม เพราะในส่วนของสถานการณ์โลกเนี่ยมันน่าจะมีผลต่อตลาดหุ้นในบ้านเราค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ เพราะว่า อย่าลืมว่านักทุนที่เราอยากจะให้เขาเข้ามาซื้อก็คือนักทุนต่างชาติ ถ้าเกิดว่าสภาวะในโลกของเรามันดูไม่มีความ น่าน่าไว้วางใจอะไรอย่างนี้นะครับ นักทุนเขาก็ต้องถอนเงินออกไปอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์โลกมันอยู่ในจุดที่เออมันน่าสนใจอะไรอย่างนี้ เขาก็อาจจะเข้ามาซื้อหุ้นไทยเราได้มากขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องมาดูสถานการณ์ในประเทศไทยของเราด้วยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนด้วยนะครับ อ่ะก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง สำหรับสรุปผลการซื้อขายในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มที่เป็นฝั่งที่ซื้อเข้ามานะครับ ก็นำโดยนักทุนทั่วไปภายในประเทศนะครับ หรือว่ารายย่อย ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาท แล้วก็ในส่วนของโบรกเกอร์นะครับ ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบห้าจุดหกศูนย์ ล้านบาท โดยที่ในส่วนของกลุ่มที่เป็นฝั่งขายนะครับ ก็นำโดยในส่วนของนักทุนต่างประเทศ ก็ขายสุทธิออกมาประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสามจุดห้าสาม ล้านบาท แล้วก็ในส่วนของสถาบันนะครับ ที่ขายสุทธิออกมาประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดศูนย์แปด ล้านบาท ซึ่งมาเรามาดูในส่วนของภาพรวมของทั้งปี หกหก นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราจะเห็นว่าฝั่งที่เป็นฝั่งซื้อเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน สาม กลุ่ม ซึ่งก็นำโดยนักลงทุนทั่วไปภายในประเทศนะครับ หรือว่ารายย่อยนะ ก็ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ เก้าหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองห้า ล้านบาท ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของนักลงทุนสถาบันนะครับ ที่ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ ห้าหมื่นสองพันสาม ร้อยสิบหกจุดสามห้า ล้านบาท ส่วนที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของนักลงทุนโบรกเกอร์นะครับที่ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ สามพันแปดร้อยหกสิบสามจุดห้าหก ล้านบาท และสำหรับฝั่งที่เป็นฝั่งที่ขายออกมาแต่เพียงผู้เดียวในปี หกหก นี้นะครับก็หนีไม่พ้นในส่วนของนักทุนต่างชาตินะครับที่ขายสุทธิออกมาณตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ล้านบาท ก็ขายมาโดยตลอดเลยนะนักทุนต่างชาตินะครับก็ไม่รู้ว่าวันไหนที่เขาจะหยุดขายนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนะ ทีนี้เรามาดูกันที่ค่าเงินบาทณปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบหก บาทกว่าๆต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับซึ่งก็ณตอนนี้ก็ มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าขึ้นมานะครับแต่ว่าก็เป็นการอ่อนค่าในกรอบนะครับประมาณสัก สามสิบสี่ บาทไปหาประมาณสัก สามสิบหก บาทนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงเท่ากับปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยอ่อนค่าไปเกือบๆถึง สามสิบแปด สามสิบเก้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับ ก็ต้องมาดูกันว่า คือแนวโน้มของค่าเงินบาทของเราเนี่ยมันจะอ่อนค่าไปถึงประมาณไหนนะครับ ทีนี้เรามาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นของผมกันบ้างนะครับซึ่งในเดือนนี้ผมมีการเติมเงินเข้าไปจำนวน สามพัน บาทไม่ใช่ สองพัน บาทนะครับ เอ่อ หนึ่งพัน ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นในส่วนของปันผลที่ผมได้รับนะมันก็จะมีของหุ้น พี ที นะครับแล้วก็ของหุ้น แอล พี เอช นะครับที่มีการจ่ายปันผลออกมาเมื่อช่วงประมาณสัก ปลายเดือนที่แล้วนะครับก็เอามา เติมเข้าในเดือนนี้นั่นเองนะครับทั้งสองหุ้นเลยนะ ก็มันได้ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะครับเกือบเกือบ หนึ่งพัน บาท ก็เลยปัดให้เป็น หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะรวมกันก็เป็น สามพัน บาทเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ผมก็เลยมีการเติมเข้ามาเป็นจำนวนเงิน สามพัน บาทนั่นเองนะครับก็จะมีในส่วนของ สองพัน บาทที่ต้องเติมเข้าทุกเดือนและก็ในส่วนของปันผลอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับในเดือนนี้ผมก็ซื้อหุ้น บี ที เอส เข้ามาจำนวน แปดสิบสาม หน่วย ราคาที่ซื้อต่อหน่วยนะครับก็คือ เจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ ตัวต่อมาก็เป็น ซี พี โอ นะครับซื้อเข้ามาจำนวน เก้า หน่วย ราคาที่ซื้อต่อหุ้นนะครับก็คือ หกสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ตัวต่อมาก็เป็นหุ้น แอล พี เอช ซื้อเข้ามาจำนวน หนึ่งร้อย หน่วยนะครับ ราคาที่ซื้อก็คือ ห้า บาทต่อหน่วย แล้วก็หุ้น พี ที นะครับซื้อเข้ามาจำนวน หนึ่งร้อย หน่วย ราคาที่ซื้อนะครับก็คือ เจ็ดบาทหกสิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับหุ้น พี ที เนี่ยซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าปันผลที่ได้รับเนี่ยเป็นการได้รับปันผลจาก พี ที นะครับในรอบนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อเต็มล็อตนะครับอีกอย่างมันซื้อยากด้วยแหละหุ้นตัวนี้นะเพราะว่าปริมาณการซื้อขายของหุ้นตัวนี้มันค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ แล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายนะหุ้น พี ที ที นะครับก็ซื้อเข้ามาจำนวน สิบหก หน่วย ราคาที่ซื้อนะครับก็คือ สามสิบสาม บาทต่อหุ้น ก็เป็นการใช้เงินออกมา จำนวนประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับเกือบเกือบ สามพัน นั่นแหละ เมื่อเรามาดูภาพรวมของพอร์ตของผมณตอนนี้นะครับ ก็จะมีหุ้น บี ที เอส อยู่ที่จำนวน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หน่วย ราคาต้นทุนก็ค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าบาทยี่สิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นเท่านั้นเอง ดังนั้นหุ้น บี ที เอส ของผมตอนนี้ก็คือก็ยังคงติดลบค่อนข้างเยอะนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ติดลบ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ ตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหุ้น ซี พี โอ นะครับ มีจำนวนหุ้นทั้งหมดก็คือ สามร้อยห้าสิบเก้า หน่วย ราคาต้นทุนก็อยู่ที่ หกสิบสี่บาทยี่สิบสาม สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ตอนนี้ ซี พี โอ ของผมก็ติดลบนะครับ ก็ไม่ได้ติดลบเยอะนะ ติดลบประมาณ สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างเดือนเนี่ยก็เคยมาบวกแล้วนะครับ แต่ว่าพอปิดเดือนก็มีแรงขายออกมาซะงั้น อ่ะ ก็ต้องมาดูกันว่า เดือนหน้านี้เขาจะบวกหรือเปล่านะครับ ตัวที่สาม หุ้น แอล พี เอช นะครับ ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมดก็คือ เจ็ดร้อยสิบสาม หน่วย ราคาต้นทุนก็อยู่ที่ ห้าบาทสามสิบเก้า สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับ หลุด ห้า บาทเรียบร้อยแล้ว ลงมาอยู่ที่บริเวณ สี่บาทเก้าสิบแปด สตางค์นะครับ ตอนนี้ แอล พี เอช ของผมก็เริ่มติดลบเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ติดลบอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สี่นะครับ หุ้น พี ที ซึ่งก็เป็นหุ้นลูกรักผมเลยตอนนี้ เพราะว่ามันบวกมาตั้งตั้งนานนะ น่าจะเป็นปีกว่าๆแล้วนะครับ ตอนนี้มีจำนวนหุ้นทั้งหมดก็คือ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หน่วยนะ ราคาต้นทุนก็คือ หกบาทสามสิบเก้า สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ปัจจุบันหุ้น พี ที ก็บวกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าบวกอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างโอเคนะสำหรับผมนะตอนนี้นะครับ แล้วก็ได้ปันผลมาตลอดด้วยก็โอเคอยู่ แล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายนะครับ หุ้น พี ที ที ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมดก็คือ หกร้อยสิบหก หน่วย ราคาต้นทุนก็อยู่ที่ สามสิบเจ็ดบาทสอง สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสามบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น หุ้น พี ที ที ของผมนะตอนนี้ก็ยังคงติดลบนะครับ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ สิบจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เมื่อไหร่นะมันจะขึ้นมาเป็นบวกสักทีนะครับ อ่ะ โดยภาพรวมผมนะตอนนี้นะครับ พอร์ตของผมก็ยังคงติดลบนะครับ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คิดเป็นเงินก็ประมาณ สี่พัน เกือบ ห้าพัน เลยแหละเนาะ แต่เมื่อเอามาหักลบกับในส่วนของปันผลของผมก็ประมาณ ห้าหกพัน แล้วก็ยังคงมีกำไรประมาณสักพันกว่าๆนะครับ ก็ยังรู้สึกดีอยู่นะครับ สำหรับปัจจุบันต้นทุนของผมก็อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสามพันหกร้อย กว่าบาทนะครับ ซึ่งก็ รวมในส่วนของปันผลที่ได้รับ แล้วก็ในส่วนของส่วนต่างราคาที่ผมมีการขายหุ้นออกมานะครับ สำหรับการอัปเดตข่าวต่างๆของหุ้นของผมตอนนี้ เอ่อ มันก็จะมีสิ่งที่อาจจะต้องมาติดตามหน่อยก็คือในส่วนของหุ้น บี ที เอส นะครับ ที่เขาก็มีคดีความเนาะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องติดตาม ผมก็ติดตามมาตั้งแต่ตอนที่ เอ่อ มันมีคดีแล้วก็มีแรงเทขายออกมาหนักๆนะครับ เมื่อประมาณสัก ต้นปีที่ผ่านมานะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ หุ้น แอล พี เอช ที่ก็ไม่รู้ว่าเออ ปีนี้นะครับกำไรของเขาทั้งปีเนี่ยมันจะหายไปเท่าไหร่นะ แต่ก็รู้สึกว่าน่าจะหายไปเยอะอยู่นะครับ หุ้น พี ที หุ้น พี ที เนี่ยมันก็มีในเรื่องของการจ่ายปันผลออกมาในช่วงที่มันผ่านมานะครับ ก็พอยอมรับได้นะครับ กับการที่ราคามีการย่อลงมาบ้างนะครับ แต่ก็อยู่ในทรงที่ยังดูดีอยู่นะครับสำหรับหุ้น ซี พี โอ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อาจจะต้องมาดูว่าผลประกอบการในไตรมาสสามของเขาเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีข่าวในเรื่องของโครงการเนาะสวัสดิการของทางพนักงานของเขา ที่มันก็น่าจะมีโอกาสทำให้วอลุ่มการซื้อขายเนี่ยมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่คิดว่าอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะมากนะสำหรับผมเองที่ คิดว่านะครับ แล้วก็หุ้น พี ที ที นะก็มีข่าวออกมานะครับ เมื่อวานนี้เหมือนเขาจะมีการยุติการ ดำเนินกิจการอะไรบางอย่างของเขานะครับ แล้วก็มีการประกาศจ่ายปันผลออกมาด้วยนะครับ ซึ่งก็จ่ายปันผลให้หุ้นละ แปดสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการปันผลระหว่างกาลนะครับ ซึ่งก็จะขึ้น เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็จะจ่ายในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยภาพรวมก็ถือว่าเฮ้ยให้ปันผลค่อนข้างน่าสนใจนะ แปดสิบ สตางค์นะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ การลงทุนทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยง นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปลงทุนเราก็ต้องศึกษาข้อมูลความเสี่ยงอะไรต่างๆ ให้ครอบคลุมก่อนนะครับ เพื่อให้ต้นทุนของเราเนี่ยมันไม่หายไปแบบสูญเปล่านั่นเองนะ ข้อมูลของผมมันก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ โอเคสำหรับในส่วนของการอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ ดี ซี เอ ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผมก็ประมาณนี้นะครับ และเพื่อนๆ ใครที่ ดี ซี เอ ลองมาคอมเมนต์พูดคุยมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันหน่อยละกันเนาะ ข้างล่างคอมเมนต์คลิปนี้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ